สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีเทคนิคดีๆในการใช้ YouTube นะครับถ้าหากเพื่อนๆต้องการเลื่อนดูวิดีโอนะครับหรือต้องการกรอดูวิดีโอตัวอย่างนะครับเพื่อนๆทำอย่างนี้นะครับให้ลากขึ้นไปแบบนี้นะเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นภาพ time frame ตัวอย่างนะครับเราสามารถเลื่อนไปดูได้นะครับว่าเพื่อนๆต้องการจะดูในส่วนไหนของวิดีโอนะครับเสร็จแล้วก็กด play เล่นได้เลยนะ
ห้องน้ำแบบฝักบัว ขนาดพอดีตัว พร้อมสุขภัณฑ์
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นจอสี่เหลี่ยมเล็กๆที่อยู่ด้านบนนะครับแต่วิธีใหม่เนี่ยเราสามารถสไลด์เลื่อนจากด้านล่างขึ้นมาแล้วก็เลือก time frame หรือว่าเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการจะดูได้นะครับ เป็นเทคนิคดีๆที่เอามาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันนะครับ
สมาร์ททีวี ไมโครเวฟ อ่างล้างหน้า ตู้เสื้อผ้า
ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผมมีเทคนิคดีๆอยู่อีกหลายคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกดูใน playlist ของช่องได้นะครับ ก็จะมีเทคนิคดีๆที่ผมได้ทำไว้นะครับ เพื่อนๆอยากจะดูคลิปแนวไหนนะครับ ก็กดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ